ทุกคนค่ะเรามาพบกับวิวอีก step หนึ่งค่ะ อันนี้เป็นวิวข้าวที่กำลังเขียวที่กำลังแตกกอค่ะ นี่คือวิวข้าวที่กำลังเขียวกำลังแตกกอค่ะ โอเคไหมเมื่อกี้เสรุงพาไปดูวิวข้าวออกรวง ข้าวกำลังตั้งท้องออกรวง เป็นข้าวเม็ดน้ำนม แล้วก็เป็นวิวข้าวที่แบบว่าจะแก่แล้วใกล้จะเหลืองอร่ามอันนี้เป็นวิวข้าวที่แบบว่านางกำลังแตกกอค่ะเสรุงไม่ขับรถเข้าไปนะ แต่จะซูมให้ดู เนี่ยค่ะ นี่คือวิวข้าวที่แบบว่ากำลังแตกกอค่ะ เหมือนมองเข้าไปข้างในเห็นมีรถยนต์คันหนึ่งน่าจะเป็นเจ้าของเขา เนี่ยค่ะ คือวิวทุ่งนาที่กำลังแตกกอ วันนี้สิลุงพาทุกคนเที่ยวริมทาง ได้ดูข้าวทั้ง3ระยะเลย คือข้าวที่กำลังแตกกอใบเขียวสดงดงาม แล้วก็ข้าวที่กำลังออกรวงตั้งท้องน้ำนม ใบเขียวรวงข้าวขาว แล้วก็มาดูในส่วนของทุ่งนาที่แบบว่าข้าวใกล้จะสุกแล้วอ่ะใกล้จะเป็นสีเหลืองทองอะไรประมาณนี้ทุกคนมีความสุขไหมคะ เสรุงว่ามีความสุขมาก ความสุขของเสรุงคือสิ่งนี้ค่ะ เป็นความสุขง่ายๆแบบนี้แหละ นี่คือสิ่งที่เสรุงอยากจะแชร์ให้ทุกคนได้รับชมในเที่ยวริมทางไปกับเสรุงค่ะ ความสุขง่ายๆ ริมทางค่ะสวัสดีค่ะ